ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวของฉัน
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายมาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่อง สาวม่วนชวนยิ้ม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา reaction เพลงเนาะพี่น้องเนาะ มา reaction เพลงของน้องNAWIN เนาะ น้องNAWIN-แม่จ๋าเนาะ ซึ่งผลงานเพลงนี้ก็มีความหมายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ที่เกี่ยวกับคนที่มีความฝันเนาะ เฮาต้องไปให้ถึงฝันให้ได้เนาะ ถ้าผู้ใดมีความฝันก็เฮาต้องมีความอดทนความพยายาม แล้วเฮาจะมีผลสำเร็จตามมาเนาะพี่น้องเนาะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาชมมาฟังกันเลย ตามมาเลย เพื่อครอบครัว น้องNAWIN แม่ โอ้ได้ลูกว่ะสุดยอดสุดยอด
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวังที่ยังมีอยู่ เสาะแสวงหาหนทางตะวันร้อนโพลับลงนกน้อยบินกลับหลังด้วยดวงใจอาดุลลูก เปรียบแม่ฉันที่เฝ้าคอยอุดมการณ์แห่งความสำเร็จถึงท้อแท้แต่ห้ามถอยเพราะแม่ฉันรออยู่
ท้อแท้ห้ามถอยว่าซั่นท้อแท้ห้ามถอยเพราะว่าแม่รออยู่ ความพยายามสูงเนาะน้องNAWIN สุดยอดเก่งเก่งเก่ง
ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอน ในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเอง
ใจของตัวเอง
โอ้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  ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเอง โอ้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 
ออกเดินทางตามหาความฝันหรือว่าตามหาหัวใจของตัวเองนะพี่น้องเนาะ ยอดสุดยอด ทุกคนเฮาต้องมีความฝันเบิดทุกคนพี่น้องเลย ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิย่างตามความฝันบ่
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวังที่ยังมีอยู่ เสาะแสวงหาหนทาง ตะวันร้อนโหลับลง นกน้อยบินกลับหลังด้วยดวงใจ อาดุลลูก ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเองที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวของฉัน ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัวเอง โอ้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 
จบลงไปแล้วพี่น้องกับผลงานเพลง เพื่อครอบครัวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ เป็นกำลังอกกำลังใจให้น้องNAWINเด้อพี่น้องเด้อเพลงแรกแหกมานเด้อนี่ เพื่อครอบครัวนี่ น้องก็มีความพยายามหลายเนาะ จึงได้รับทุกวันนี้นะครับผลสำเร็จแล้ว ฉะนั้น นี่แหละที่มาของคำว่า ความพยายามอยู่บ่อนใดความสำเร็จอยู่บ่อนนั้นนะพี่น้องเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเนาะโอ้ขอบใจเด้อสำหรับคนติดตามจนจบเพลงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย.